มาเริ่มข่าวของเราดีกว่านะคะวันนี้เนี่ยข่าวมาเยอะมากๆค่ะ
ค่ะ ใช่ เริ่มด้วยหนึ่งโครงการดีๆเลยนะคะก็จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีกับการมอบรางวัลให้กับคนที่มีจิตอาสานะคะ กับงานวันหม่อมงามจิตต์ บุรฉัตรนั่นเองปีนี้ก็มีดาราหลายคนที่ได้รับรางวัลไปดูกันค่ะว่ามีใครบ้าง
ค่ะ
ดำเนินโครงการกันต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 29 แล้วนะคะสำหรับงานวันหม่อมงามจิตต์ บุรฉัตรค่ะ รางวัลสร้างเสริมคนดีมีคุณธรรมที่มูลนิธิอนุสรณ์หม่อมงามจิตต์ บุรฉัตรก็จัดมอบให้แก่บุคคลสาขาอาชีพต่างๆ ทั่วประเทศนะคะ ไม่เว้นแม้แต่ดารานักแสดงที่มีจิตอาสาดีเด่นค่ะ ซึ่งในปีนี้เนี่ยก็มีชื่อของศิลปินที่เราคุ้นหูกันเป็นอย่างดีนะคะในเรื่องของการสร้างความดี ไม่ว่าจะเป็นแพนเค้ก เขมนิจ ป๋อ ณัฐวุฒิ บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ ไมค์ พิรัชต์ เชียร์ ฑิฆัมพร และสุกฤษฎิ์ วิเศษแก้ว โดยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศค่ะ ก็เป็นองค์ประธานกิตติมศักดิ์ทรงพระกรุณาให้ตัวแทนพระองค์เดินทางไปมอบรางวัลในครั้งนี้ด้วยละค่ะ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งจริงๆค่ะก็ต้องขอบคุณด้วยที่ ให้เราทุกคนได้รับรางวัลนี้แล้วก็ที่สำคัญต้องขอบคุณสวพ91ค่ะที่เสนอชื่อเราทุกคนให้เข้ารับรางวัลในสาขาของนักแสดงที่ทำประโยชน์เพื่อสังคมและก็ส่วนรวมค่ะ
แล้วพวกเราจริงๆแล้วเป็นแค่ส่วนน้อยๆนะคะ ซึ่งแบบอย่างคนที่เราเห็นชัดเจนผู้ชายคนนี้ก็คือจะทำอย่างนี้อยู่ตลอด
ผมพวกเราทุกคนเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นดาราเราก็คิดว่าประชาชนคือ ผู้ที่มีพระคุณกับเรานะครับ เรามาทุกวันนี้ได้เป็นดาราทุกวันนี้ได้เพราะพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่อยากจะตอบแทนพี่น้องประชาชนกลับไปก็คือความดีที่เราทำให้กับพี่น้องประชาชนทุกๆคนครับ
ในอนาคตนะคะปีพศ 2558 นะคะองค์การยูเนสโกค่ะก็จะประกาศยกย่องให้หม่อมงามจิตนะคะ บุรฉัตรนะคะเป็นบุคคลสำคัญของโลกในรอบ 100 ปี และก็จะมีการจัดสร้างตราไปรษณียกรนะคะที่ระลึกซึ่งจะออกเผยแพร่นะคะวันที่ 7 มิถุนายนนะคะปี 2558 ค่ะ
ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะถือเป็นอีกหนึ่งรางวัลที่ช่วยกระตุ้นให้คนบันเทิงหรือว่าคนในสังคมเนี่ยมีจิตอาสากันมากขึ้น
ค่ะ ใช่แล้วนะคะจิตใจจะได้แบบว่าผ่องใสด้วยแล้วก็มีแต่รอยยิ้มกันด้วยนะคะ